พี่เกดขาเป็นคนชอบใส่สร้อยพระติดคอตลอดเวลาค่ะ แล้วบังเอิญสร้อยที่มีอยู่เนี่ยมันก็ถอดยากเลยทำให้ไม่อยากถอด แต่ว่าเวลาเราทำการบ้านกับสามีเนี่ยจำเป็นจะต้องถอดไหมคะ คำตอบคือไม่จำเป็นต้องถอดค่ะ เวลาเราอยู่กับเรื่องทางโลกนะคะ ยังไงพระก็ไม่เห็นเราแล้วก็ไม่อยู่กับเราอยู่แล้ว หรือแม้กระทั่งพี่เกดด่าคน พี่เกดใส่สร้อยติดคออย่างเงี้ยค่ะ พี่เกดไปด่า สมมติว่าพี่เกดไปด่าหมาตัวนึง ด่าแมวอีกตัวนึง ตอนนั้นหลวงปู่ก็ไม่อยู่กับพี่เกดนะคะ พี่เกดใส่สร้อยพระเอาไว้ แต่พี่เกดไปเล่นการพนันนะคะ พระอยู่ที่ตัว แต่หลวงปู่ก็จะไม่อยู่กับพี่เกดนะคะ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่ได้อยู่ในคลื่นเดียวกับท่าน ท่านก็มองไม่เห็นเรา ท่านไม่อยู่กับเราอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ย พี่เกดด่าคน พี่เกดตบคน พี่เกดใส่สร้อยนะคะ แต่พี่เกดด่าคน พี่เกด ไปขโมยของคน ณ ตอนนั้นสร้อยที่ใส่อยู่เนี่ยก็แค่อุ่นใจว่าเราได้ใส่แต่พระก็ไม่อยู่กับเราอยู่แล้ว ดังนั้นกลับมาที่เรื่องตรงนี้ก่อนว่าเรารู้สึกตะขิดตะขวงใจที่จะต้องทำกิจกรรมเข้าจังหวะกับคุณแฟนนะคะ ป้งป้งชึ่งกันอยู่อย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่าเกรงใจอะเดี๋ยวพระเห็นนะคะ อันเนี้ยนะคะ หลวงตาเคยบอกอยู่แล้วว่าเรื่องเหล่านี้มันคือกามภพกามภูมิมันเป็นเรื่องธรรมชาติ เพราะฉะนั้นหลวงปู่ไม่ได้มาจ้องดูเราหรอกค่ะว่าเอ็งทำไม่ถูกหรืออะไร หลวงปู่ไม่ยุ่งเรื่องพวกนี้อยู่แล้วค่ะ แต่การที่หลายๆคนนะ บางคนเนี่ยนะคะ หลวงตาเล่าให้ฟังเนาะ บางทีเนี่ยปงปงชึ่งอยู่กับคุณแฟนเนี่ย บางคนยังนึกถึงหลวงปู่เลยนะคะ อันเนี้ยก็ถามว่าพอหลวงตาเล่า แล้วก็เคยถามหลวงตาว่าเขาผิดไหม บอกไม่ผิด ก็อย่างน้อยเขายังนึกถึงพระ ถ้าเขาขาดใจตายไปตอนนั้นเนี่ย เขาก็ได้ไปกับพระนะคะ การมีจิตอยู่กับพระเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้ว สร้อยเนี่ยค่ะ จริงๆมันก็คือวัตถุชิ้นหนึ่งที่เป็นเครื่องเตือนใจไม่ให้เราลืมพระแค่นั้นเอง คราวนี้ควรจำเป็นต้องถอดไหมคะ ไม่จำเป็น เพราะอย่างตัวพี่เกดเนี่ยก็ใส่อันเนี้ยนะคะ เป็นลูกอมหลวงปู่เนี่ยติดตัวตลอด อาบน้ำ นั่งถ่ายหนักถ่ายเบานะคะ หรือมีกิจกรรมปงปงชึ่งเนี่ย พวกนี้พี่เกดก็ไม่ถอด ส่วนตัวพี่แม็กเนี่ยก็ห้อยนะคะ เป็นจี้รูปหลวงปู่เลยค่ะนะคะ ก็ไม่ได้ถอดเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราปัญหาอันนี้มันเกิดขึ้นที่เรารู้สึกตะขิดตะขวงใจที่เราจะทำกิจกรรมทางโลก แต่กลัวว่าจะไปแปดเปื้อนองค์พระนะคะ หลวงปู่ไม่มีทางแปดเปื้อน พระเนี่ยที่มีบารมีเต็มแล้วมีแสงสว่างแห่งบุญอยู่แล้ว ไม่มีทางแปดเปื้อน เราเนี่ยยังเป็นคนทางโลกที่มีจิตไม่คิดห่างพระก็ไม่เป็นไรเลยใส่ไปได้เลยนะคะ ฉะนั้นไม่ต้องตะขิดตะขวงใจแต่จำเอาไว้เป็น keyword อย่างหนึ่งว่าหลวงตาเคยพูดว่าพระเนี่ยยังไงก็สว่างสร้อยเส้นนี้พี่เกดถอดออกไปแล้วเอาไปวางไว้ตรงไหน พระก็ยังมีความสว่างอยู่ตรงนั้น แต่ความสว่างของพระมันไม่เข้าพี่เกดถ้าใจพี่เกดไม่จูนเป็นคลื่นเดียวกัน ดังนั้นบางทีพี่เกดอาจจะมีสร้อยอยู่เยอะแยะมากมาย ถ้าพี่เกดไม่ได้มีอารมณ์บุญนะคะพระที่มีอยู่ก็ไม่ได้ส่งความสว่างแต่อย่างใด แต่อันเนี้ยเราอาจจะตะขิดตะขวงว่าแบบกลัวหลวงปู่จะเห็นแบบมันไม่ดีอะค่ะ บางคนอาบน้ำแบบพอจะแก้ผ้าอาบน้ำใช่ไหมคะ ก็กลัวหลวงปู่เนี่ยจะเห็น ตูดเห็นหน้าอกเห็นหน้าท้องนะคะเห็นส่วนลับอะไรของเราก็แล้วแต่เนี่ยเรากลัวว่าพระจะเห็นพระท่านมีแต่คลื่นนามธรรมและท่านเลือกแล้วที่จะจูนกับเราก็ต่อเมื่อใจเราอยู่ในคลื่นบุญแล้วบางคนเนี่ยอาบน้ำก็สวดมนต์ไปแล้วก็นึกแผ่นึกนู่นนึกนี่ไปถามว่าหลวงปู่จะเห็นอะไรคะหลวงปู่ก็มัวแต่ไปแผ่ให้น้ำหลวงปู่ไปแผ่ให้กับสบู่ให้อยู่กับการบังสกุลสละนะคะ สบู่ยาสีฟันหรืออะไรโฟมล้างหน้าของตัวเราท่านไม่ได้อยู่กับสรีระร่างกายของเราถ้าเราไม่นึกหลวงปู่ก็ไม่นึกอะค่ะต่อให้เรานึกนะคะหลวงปู่ถือว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องของคลื่นบุญท่านก็ไม่ได้อยู่กับเราตรงนั้นดังนั้นแล้วเนี่ยในคลื่นของนามธรรมหรือคุณงามความดีของพระเนี่ยจะมีความละเอียดอ่อนเมื่อไหร่ที่เราอยู่กับความหยาบกระด้างอะค่ะมันอยู่กันคนละส่วนท่านก็ยังมีความสว่างอยู่ตรงนั้นแต่ของเราเนี่ยก็อาจจะมีกิจกรรมอาจจะทำอะไรต่อมีอะไรอาจจะด่าคนอาจจะแบบมีกิจกรรมปงชึ่งหรือจะอะไรก็แล้วแต่เราสามารถทำได้ค่ะไม่ต้องถอดพระเพราะความสว่างยังอยู่ที่พระและไม่มีวันหม่นหมองและแปดเปื้อนเพราะสิ่งที่เราทำเพราะท่านไม่รับอยู่แล้วอย่างพี่เกดใส่พระแล้วพี่เกดไปด่าคนถามว่าพระจะซึมซับเอาสิ่งไม่ดีเข้ามาบรรจุไหมไม่เพราะสิ่งไม่ดีเหล่านั้นวจีกรรมของพี่เกดการกระทำที่แย่ของพี่เกดเนี่ยมันถูกบันทึกลงไปในนิสัยสันดานแล้วก็หัวใจของพี่เกดนะคะในนามธรรมของพี่เกดแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นเราใส่พระเพื่อเตือนให้ตัวเราเป็นผู้มีกุศลในเรื่องของความคิดคำพูดการกระทำเสร็จแล้วการทำกิจกรรมของสามีก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่เบียดเบียนทำร้ายทำลายใครนะคะเพราะฉะนั้นแล้วใส่พระไปเถอะค่ะเอาไว้เป็นเครื่องเตือนใจว่าแบบโอ๊ยตอนแบบว่าเสร็จกิจกรรมแล้วก็แบบขอบคุณหลวงปู่นะคะที่ทำให้หนูกับสามีมีความสุขนะคะได้ อยู่ในกามภพกามภูมิที่เป็นคุณหนูขอแผ่ให้กับแฟนของหนูแผ่ให้กับน้องอสุจิทุกตัวนะจ๊ะต้องขอโทษด้วยนะจ๊ะเที่ยวนี้พอดีกินยาคุมอะไรก็ว่ากันไปเราก็บันทึกบุญได้อยู่แล้วนะคะไม่ได้ลามกทะลึ่งนะคะแต่ก็ให้ไอเดียนะคะว่าการแขวนพระแล้วมีกิจกรรมกับคุณแฟนเนี่ยไม่ได้เป็นสิ่งต้องห้ามสำหรับหลวงตามาเพราะท่านไม่ได้ให้ใส่พระมาเพื่อให้ท่านเป็นสักขีพยานในกิจกรรมนั้นของเราแต่ให้เรามีพระเอาไว้เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจให้ตัวเราไม่ลืมนึกถึงพระไม่ลืมบันทึกบุญแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นถ้าสะดวกใจที่จะใส่ติดตัวก็ใส่ไปเลยค่ะเพราะส่วนตัวพี่เกดนะคะกับพี่แม็กก็ใส่อยู่เช่นเดียวกันใส่ติดตัวตลอดเวลาเลยอาบน้ำก็ไม่เคยถอดเลยดังนั้นแล้วความสว่างของพระยังคงอยู่มีแต่จิตใจเราที่มันมืดมืดสว่างสว่างฉะนั้นแล้วมีพระเอาไว้เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจให้เราไม่ลืมพระไม่ลืมบันทึกบุญแค่นี้สบายใจได้ลุยต่อไปใช้ชีวิตทางโลกให้ใจไม่ห่างธรรมกันนะคะสาธุค่ะ